รายชื่อ สี่สิบ หุ้นที่กำไรเติบโตมากที่สุดใน หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IV2B เราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันดับที่ สี่สิบ ทำเกี่ยวกับเส้นใยผ้าเรยองส่งออกนะคะ ราคาหุ้นขึ้นมาตั้งแต่ปิดงบประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ส่วนปีนี้ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ที ที ซี แอล จัดหาอุปกรณ์และเครื่องจักรในการสร้างโรงงาน แล้วก็มีธุรกิจพลังงาน จริงๆ ไตรมาส สอง ขาดทุนด้วยนะ แต่ว่าโดยรวมแล้ว หก เดือนแรก ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แอล เอช เค โลหะกิจ ปีที่แล้วกลุ่มเหล็กร้อนแรงมาก แต่ว่า แอล เอช เค เนี่ยยังไม่ป๊อปเท่าไหร่ เพิ่งจะมาโดดเด่นตอนที่งบ หก เดือนแรกของปีนี้ออกมารวมกัน เอ็ม บี เอ เอ็กซ์ Multi Plastic Bag นะคะ เป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกส่งออกเคยเป็นหุ้นปันผลที่ดีช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำไรหดหาย ปันผลก็เลยลดน้อยลง เอส ซี เอ็น หรือว่า Scan Inter นะคะ ยิ่งพลังงานแพง บริษัทยิ่งมีกำไรดีนะคะ แล้วก็มีในส่วนธุรกิจโซลาร์ฟาร์มในพม่าที่ยังรับรู้รายได้อยู่ด้วย แล้วก็มีธุรกิจขนส่ง ธุรกิจอะไหล่รถยนต์อีก ซี พี เอช Castle Peak อยู่ในกลุ่มแฟชั่นนะคะ ส่งออกเสื้อผ้าแต่ว่าตอนนี้เป็น holding มีหลายธุรกิจทั้งอสังหาโรงงานเยื่อกระดาษ ภัตตาคารเทียนหลงเหลา ตั้งแต่งบไตรมาสหนึ่งของปีนี้ออกราคาก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ พันเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว พี พี เอส Project Planning บริษัทรับเหมาก่อสร้างพอดีผ่านพ้นช่วงโควิดล็อกดาวน์อะไรไป งบก็เลยดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากครึ่งปีแรกทำกำไรไป แปด ล้านบาท ธนาหรือว่าธนาสิรินะคะ หมู่บ้านจัดสรรตามแนวปริมณฑลครึ่งปีแรกปีที่แล้วจากกำไร สาม ล้านกว่า ปีนี้ก็ขายดีขึ้นขยับมาที่ สามสิบ กว่าล้านแล้วขึ้นมา เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บ้านปูในปีที่แล้ว หก เดือนแรกนะคะทำกำไรไปเกือบ สามพัน ล้าน มาปีนี้ในภาวะสงครามรัสเซียยูเครน ขายถ่านหินกำไรไปแล้ว สองหมื่น กว่าล้านบาท สาลี่ บริษัทแม่ของ เอส แอล พี นะคะ สาลี่ Printing ขาดทุนมาแล้ว สี่ ปีซ้อน ส่วนบริษัทแม่เนี่ยก็ยังรับฉีดพลาสติกเป็นหลักเหมือนเดิม เอ อาร์ ไอ พี นะคะ จัดงานแสดงสินค้าพวกคอมมาร์ตกำไรค่อนข้างน้อยที่เปอร์เซ็นต์เพิ่มเยอะเพราะว่าฟื้นตัวจากโควิดนะคะ ที เอช จี โรงพยาบาลธนบุรีของหมอบุญที่เคยเป็นข่าวเรื่องวัคซีนในปีก่อนนะคะ จาก หก เดือนแรกที่เคยติดลบร้อยกว่าล้าน ตอนนี้กลับมากำไร เก้าร้อย กว่าล้านแล้วค่ะ หุ้น Stanley แต่บริษัทชื่อ Stanley เพราะว่ามีตัว E ด้วยกำไรเพิ่มขึ้น แปดร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฟื้นตัวจากโควิดส่งออกได้มากขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่อาจกระทบได้ ที เอส ที เอช หรือ Tata Steel เหล็กอินเดียสาขาประเทศไทย รายได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มมีการจ่ายปันผลออกมา ตัวนี้ส่งงบเร็วปิดยอดงบปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วด้วย เอ็ม วี พี หรือว่า M-Vision นะคะ เป็นเอเจนซี่จัดงานโฆษณา ถึงเปอร์เซ็นต์ของกำไรจะเพิ่มขึ้นมาเยอะ แต่ว่ากำไรก็ยังอยู่แค่ เจ็ด ล้าน ตั้งแต่งบไตรมาส สอง ออกมาเนี่ย ราคาหุ้นก็พุ่งชน ceiling บ่อยอย่างกับหุ้นปั่นเลยทีเดียว พี เอส จี หรือชื่อเดิมคือหุ้น T Engineering รับเหมานะคะ ครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยขาดทุนไป หกสิบสาม ล้านบาท มาปีนี้กำไรไป สอง ล้านกว่าบาท เพราะว่ามันเป็นกำไรพิเศษ มีการขายทรัพย์สินแล้วก็เลิกเช่าคลังสินค้า อมตะเวียดนามจากปีก่อนทั้งปีกำไร หกร้อย กว่าล้าน ปีนี้ครึ่งปีกำไรเกือบพันล้านแล้ว เพราะว่าปีนี้ทำมาจิ้นได้ถึง หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเกือบร้อยล้าน แล้วก็ขายโรงงานได้อีก สองร้อย ล้าน นอกนั้นก็ขายสาธารณูปโภคเหมือนนิคมทั่วไป Plan B สื่อโฆษณาของตระกูล บี ที เอส นะคะ จากครึ่งปีก่อนขาดทุนอยู่มาปีนี้กำไร สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน เอช พี ที Home Pottery เครื่องเคลือบดินเผา หุ้นที่มีเจ้ามือเข้ามาลากราคาเป็นครั้งคราวทั้งๆที่ไม่ค่อยมี story แอล แอนด์ อี นะคะ Lighting and Equipment ทำเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นหลอดไฟโคมไฟยี่ห้อ แอล แอนด์ อี และก็ Lumax มาถึง ยี่สิบ อันดับแรกกันแล้ว อันดับที่ ยี่สิบ นะคะ เอ ยู ร้านขนม After You จากพิษล็อกดาวน์ปีก่อนเหลือกำไรเพียง สี่ ล้าน มาปีนี้ครึ่งปีแรกกำไรเพิ่มขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้า ล้าน คนก็เริ่มกลับมาที่ร้านแล้วนะคะ เอ็ม ชัย โรงพยาบาลมหาชัย จากครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบเอ็ด เคยขาดทุนมาก่อน ครึ่งปีนี้กลับมาทำกำไรไปพันกว่าเปอร์เซ็นต์ พี ดี เจ Pranda Jewelry ส่งออกเครื่องประดับเพชรพลอยเหมือนกับหุ้นจุปดี เริ่มกลับมาทำกำไรได้ตั้งแต่ปีก่อน แล้วก็ปีนี้ทำกำไรไปแล้ว หกสิบแปด ล้าน เพราะว่ายอดขายกลุ่มยุโรปอเมริกาเพิ่มขึ้น รวมทั้งได้กำไรจากค่าเงินบาทอ่อนด้วย เอ ซี ซี ทำเกี่ยวกับพัดลมโคมไฟขาดทุนมาตลอดหลายปี ครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสอง กำไรไป สองร้อย กว่าล้าน เพราะว่าได้ขายหุ้นสระบุรีโซล่าไป ถือว่าเป็นรายได้พิเศษ เอราวัณ พี เอฟ หรือว่า Property Fund นะคะ เป็น Freehold อสังหาที่ป่าตองและพัทยาโครงการ ไอ บิส Biotech ชื่อเดิมจุฑานาวี ขนส่งพวกน้ำมันไบโอดีเซล จากที่เคยติดลบมาทุกปีนะคะ ปีก่อนเริ่มมีกำไรเพราะว่าได้สัญญาระยะยาวกับบริษัทของเกาหลี Gocon ตัวนี้กำไรยังน้อยอยู่ แล้วก็มีค่า อาร์ โอ อี ที่ติดลบ แล้วก็ พี อี สูงจนหาค่าไม่ได้ ที ที ไอ Thai Textile นะคะ ทอผ้าแล้วก็ทำเสื้อผ้าสำเร็จรูป ตัวนี้ไม่มีรายได้พิเศษ แต่ว่ายอดขายสินค้าเพิ่มขึ้นมาจริงๆ Accor นะคะ เข้าไปถือหุ้นในหลายๆธุรกิจ เช่น Plan B อี พี Genco นะคะ บางคนเรียก Genco ด้วยนะ บำบัดและกำจัดกากอุตสาหกรรม งบไตรมาสสองออกมาขาดทุนนะ แต่โดยภาพรวม หก เดือนเนี่ยกำไรเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่ก็เพียงแค่ล้านหก เข้าสู่อันดับที่ สิบ แล้วนะคะ ชาวสตีล บริษัทเหล็กที่ขาดทุนทุกปี ครึ่งปีแรกนี้กำไรเพิ่มขึ้นถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลักๆมีการขายโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นออกไป สี่ โครงการด้วยกัน ที เอ็ม Techno Medical นะคะ จริงๆขาดทุนจากค่าเงินบาทอ่อน แต่ว่ากำไรดูเหมือนเพิ่มมาเยอะเพราะว่ามีการขายที่ดินออกไป บี เค ดี บางกอกเดคคอน บริษัท อินทีเรียตกแต่งภายในที่กำไรเพิ่มขึ้นมาเยอะเพราะว่ามีการขายหุ้นให้ เซเว่น Up ไปเมื่อปีก่อนด้วย ไส้ในไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่มีข่าวลือออกมาปั่นราคาหุ้นตลอด ซี อาร์ ซี นะคะ ห้างเซ็นทรัล จากหุ้นที่ พี อี สูงเสียดฟ้า ตอนนี้ลดลงมาเหลือ แปดสิบ กว่า พร้อมกับกำไรที่ฟื้นตัวจากพิษล็อกดาวน์ ยู เอ็ม ไอ หรือว่า Union Mosaic กระเบื้องยี่ห้อลีลา ดูราเกสนะคะ ทำมาจิ้นได้ลดลงแต่ว่ากำไรเพิ่มขึ้น เพราะมีการเบิกเกินบัญชีแล้วก็กู้เงินเพิ่มด้วย อันดับที่ ห้า New โรงพยาบาล North Eastern นะคะ วัฒนาการแพทย์กำไรก็ขึ้นตามกลุ่มโรงพยาบาล อันดับที่ สี่ M ร้านอาหาร เอ็ม เค ช่วงโควิดที่กำไรหดหายลงไปเยอะนะคะ ปีนี้ก็กลับมาสวยๆ ฟาดกำไรครึ่งปีไป เจ็ดร้อย กว่าล้าน เพิ่มขึ้นมา หกพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม ที ซี ซี Thai Capital นะคะ ทำธุรกิจเยอะแยะมากมาย แต่หลักๆก็ยังคงเป็นถ่านหินที่ได้กำไรถล่มทลายในปีที่ทั่วโลกต้องการพลังงาน อันดับที่ สอง Insure อินทรประกันภัย จากบริษัทที่ขาดทุนทุกปีอยู่ดีก็มีกำไรก้าวกระโดดโหดๆถึงหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าประกันอาคเนย์ที่ยื่นล้มละลายไปนั้นได้แปลงร่างโอนถ่ายตัวเองมาอยู่ในชื่ออินทระนี่เอง และบริษัทที่มีกำไรเพิ่มขึ้นสูงสุดอันดับหนึ่งคือ บี ซี ที เบอร์ล่าคาร์บอนของอินเดียสาขาประเทศไทย ที่ส่งออก Black Carbon จากอ่างทองไปทั่วโลก สมัยโบราณนะคะ เอาไปทำเม็ดสี แต่ว่าในปัจจุบันทำได้มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ สายเคเบิล ท่อพลาสติก รถยนต์ และอื่นๆ อีกมากมาย ครึ่งปีที่แล้วกำไรไม่ถึงล้านนะคะ แต่ปีนี้ที่เพิ่มเพราะว่าบริษัทบอกว่าขายของได้เยอะขึ้น มีการขึ้นราคาด้วย ทั้งยังได้กำไรจากค่าเงินบาทที่อ่อน แล้วก็ส่งออกได้ดีด้วย ไตรมาสสามก็ปิดงบไปแล้วนะคะ อาร์ โอ อี ของแต่ละหุ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกไตรมาสหรือทุก สาม เดือน แต่ค่า พี อี จะเปลี่ยนแปลงทุกวันตามราคาของหุ้น พี อี ที่อยู่ใน สี่สิบ อันดับนี้เมื่อมาดูอีกทีอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากก็ได้นะคะ คลิปนี้ถือเป็นคลิปแรกที่เป็นทางการ จากการแก้ไขเสียงในคลิปก่อน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ